สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ KuGame Channel นะครับจะพามา ชมมอเตอร์ไซค์สวยๆครับทีเด็ดบ้านไผ่นะครับก็ มี2คันเลยวันนี้ก็จะมี เป็น2จังหวะนะครับ เป็น2จังหวะตำนาน2จังหวะแล้วก็ รถใหม่นะครับเดี๋ยวขอถอดแมสแป๊บนึงครับ เป็น Monkey ครับ ก็เป็นกำลังเป็นกระแสเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น กระแสของ Monkey มาแรงช่วงนี้นะครับก็ ขอเอาทีละคันก่อนนะครับตอนนี้วันนี้มาแพ็คคู่เลยนะครับเป็น รถของ ML อะไหล่แต่งนะครับ ของ ร้าน ML อะไหล่แต่งบ้านไผ่นะครับก็ เป็นหนึ่งว่าเป็นรถ ทีเด็ดเลยก็ได้จัดเต็ม ทุกอย่างนะครับคันนี้รวมคร่าวๆก็ทีเด็ดคือโครมิเนียมนะครับเป็น Serpico นะครับเดี๋ยวเราพาไปชม ตัว Serpico ก่อนนะครับ โดยรวมจัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ คันนี้ก็เคยถ่ายไปแล้วแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เขา จัดสภาพใหม่นะครับเป็นสาย clean นะครับก็ มี หลักๆเลยก็มือคลัตช์ครับมือคลัตช์อิตาลีนะครับ แล้วก็มี ปั๊มบนนะครับ ปั๊มบนโลโก้ขาวนะครับ Brembo โลโก้ขาวแล้วก็ ฝาปั๊มนะครับ Daytona ครับ เรือนไม้ประมาณนี้ตัวนี้ไม่ได้เป็นแผ่นคาร์บอนครับเป็นเรือนไม้เดิมอยู่นะครับ แล้วก็มีแผงคอนะครับ แผงคอเป็น SRX นะครับแล้วก็ แผงคอบนเป็นแผงคอ V มีเนียมนะครับ เก็บงานมีเนียมนะสวิตช์ off run นะครับ โอเค ส่วน ประกับนะครับ อ๋อประกับเป็นประกับทดรอบประกับใหญ่นะครับเป็นประกับ CR นะครับ ก็จะมานี้นะครับสายไป โอเค ปั๊มก็มี หมุดแต่งนะครับนิดหน่อยนะครับสีแดง ส่วน สายถักครับก็ ตัดตรงรุ่นมาเลยครับพอดี เราเป็นปั๊มล่างเป็นปั๊มแบมโบ้ครับ ปั๊มด้วงนะครับปั๊มด้วง ของแท้นะครับตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ ข้องอนะครับ45นะครับขาตรงรุ่นแล้วก็ เจาะหัวน็อตฝังนะครับ ฝังไอ้กระบอกโชคไปเลยนะครับดู โอเคครับโแล้วก็จานนะครับเป็นแบมโบ้ไส้ทองนะครับ ดิ้นได้หน่อยนึงนะครับก็จะเป็นจานม็อบไอ้หมุดนะครับ ส่วนดุมหน้าครับเป็น ดุมรีโอกึ่งนะครับแล้วก็รองอะแดปเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วน เดี๋ยวเครื่องยนต์ทีหลังนะครับก็จะเป็นโครมิเนียมนะครับของ DKT นะครับ หลายตังอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี อาร์มหลังโครงหลังก็เป็นมิเนียมนะครับทั้งชุดเลยมีเนียมทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็มี มือเบรกเท้าเบรกนะครับก็งานตัวนี้นะครับ ตัวโหลดนะครับมันจะโหลดมันจะเตี้ยลง แล้วก็น็อตจุกจิกก็เป็น มิเนียมเกือบหมดเลยอุดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ ฝาน้ำมันเครื่องฝาเครื่องนี่เป็นฝา เซอร์ตึกนะครับ ฝาเซอร์ตึกแล้วก็มีฝาปั๊มน้ำ CNC ครับเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับปั๊มไฟฟ้า โอเคนะครับ ก็มีฝากิ๊บ เป็น CNC เหมือนกันนะครับไล่น็อตสแตนเลส หูหิ้วเครื่องก็เป็นมิเนียมเหมือนกันนะครับ CNC คาบูครับเป็นเครื่องซิ่งเป็นระบบคาบูใหญ่นะครับคาบูหัวใจ ก็ ท่อไทเทเนี่ยเป็นทีเด็ดเลยครับไทเทดิบนะครับ ของ แดงบางทรายเป็นปลายคาร์บอนนะครับนี่ชัดๆก็เป็นไทเทไม่ได้ไดนะครับก็จะเป็น หมดมืดๆหน่อยนึงนะครับดุๆหน่อยนึงนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อาร์มหลังก็เป็นอาร์มมีเนียมนะครับมีเนียมกล่อง clean ไม่ได้สล็อตอะไรนะครับ โอเคครับต่อมานะครับ ก็มีอะไรอีก น็อตก็เป็นน็อตมีเนียมนะครับ บูทมีเนียม ขาเบรกเขี้ยวหมูนะครับ เป็นสายสลิงตัดตรงรุ่นพอดีเซ็ตมาพอดีเลย โอเคนะครับ
หัวเครื่องมีเนียม
แล้วก็มี ดุมหลังเป็นดุมแดดนะครับก็ สล็อตลายนะครับ ไปอีก ก็ไฟท้ายยังอยู่ไฟเลี้ยวยังอยู่นะครับ แล้วก็มี ตัวปิดยึดเฟรมหลังนะครับ หูหิ้วของมั้งตัวเดิมมันจะเป็นหูหิ้วของก็เป็นมีเนียมนะครับ นี่มีเนียม CNC มานะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ นี่ detail เก็บทุกจุดเลย แล้วก็ มาด้านนี้กันนะครับด้านนี้ก็เป็น โซ่สเตอร์นะครับ เป็นโซ่อัลลอยสเตอร์อัลลอยนะครับ แล้วก็เป็น โซ่ น่าจะเป็น DAD นะครับ DAD สีทองนะครับ415แล้วก็สเตอร์หลังสเตอร์อัลลอยนะครับ ดุมก็ milling เก็บลายนะครับ นี่ลื่นๆเลยนะครับ น็อตก็เป็น DKT นะครับโลโก้ชัดเจน อาร์มหลัง DKT นะครับ ต่อมาโช้คหลังระบบโช้คหลังเป็น Öhlins นะครับ Öhlins ก็ มีตัว sub tank ปรับได้นะครับแต่ว่ามี แต่งหมุดนิดนึงนะครับใส่ ตัวปรับ rebound เป็น สีแดงนะครับ ก็เก็บน็อต ยึดนะครับ ต่อมาฝั่งนี้นะครับก็จะมีเกียร์โยงนะครับเป็น มาคู่กันกับ ขาเบรกนะครับ ทรงเท่ากันพอดี ก็ยึดกับโครมิเนียมลงตัวพอดีครับ สเตอร์หน้าก็ เหมือนเดิมนะครับเป็น415เท่ากันนะครับ ปั๊มมอเตอร์ลูปก็ถอดออกไปแล้วนะครับเป็นผสมถัง รถคันนี้ก็เป็นน้ำมันออกเทนนะครับเครื่องซิ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ฝากิ๊บฝั่งนี้ก็เป็นมีเนียมเหมือนกันนะครับแล้วก็มี ข้อต่อวัด อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มี การสะบัดนะครับเดี๋ยวมาดูข้างบน ก็เป็นการสะบัดโอลินนะครับ เห็นหรือเปล่าก็ประมาณนี้ยึดจาก โช้คหน้านะครับมาที่ ตัวเฟรมนะครับก็ประมาณนี้ ปรับได้นะครับของแท้ทั้งคันนะครับคันนี้บอกเลยว่าของแท้ทั้งคันนะครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงก็ลองคำนวณกันเองนะครับ สำหรับสาวกอะไรก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนล้อนะครับเป็น ล้อสีบอลนะครับ ก็เป็น ของอาร์กอนนะครับ ล้อหน้าเป็น 1.2 ล้อหลังก็เป็น 1.2 เหมือนกันแต่เป็น ขอบ18นะครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับทรงก็จะล้อหน้า17ล้อหลัง18นะครับได้ทรงพอดี ดูทรงด้านข้างนะครับ โอเคนะครับก็เป็น ชุดสีเป็นเซอร์ตึกนะครับเซอร์ตึกก็คือเซอร์ตัวเก่า ก็จะ รีบๆเล็กๆหน่อยนะครับก็ถังเป็นถังมีเนียมนะครับมีเนียมทำสี ก็ ปาดทรงซิ่งพร้อมโดดนอนนะครับแล้วก็ มีฝา ถังซิ่งครับก็ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะครับปลดหมุนได้เลย นะปลดพร้อมเติมเลยนะครับ ก็ส่วนมากก็ทำจอดโชว์มากกว่านะครับก็เลย ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ประมาณนี้แผงหน้ากากก็เป็นมีเนียมนะครับอย่างที่พูดก็คือ คันนี้มีเนียมทั้งคันนะครับ เบามาก ชุดหน้าก็เป็นชุดหน้าลีโอนะครับชุดหน้าลีโอแกนโชคลีโอ บางคนลีโอก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อบางคนทัซิโดนะครับ โอเคก็คล้ายๆกันนะครับก็จะมีแค่ตรงหูมันยึดมันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ โดยรวมนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ ดูช้าๆอีกรอบนึงนะครับจากซ้ายไปขวา โอเคก็พอดี ไม้กันสั่นแบตหมดนะครับก็สั่นหน่อยนึง ครับ โอเคครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นสี เทานะครับเทาดำ ตรงรุ่นนะครับ นี่โดยรวม โอเคก็จะมี กรองน้ำมันก๊อกน้ำมันที่พูดไม่หมดก็จะมี แผ่นกันฝุ่นนะครับก็ป้องกันหิน ตัวนี้ก็สแตนนะครับสแตนมิเนียมขาตั้งข้างไม่มีนะครับเน้นโชว์อย่างเดียว โอเคครับ ก็จะประมาณนี้โดยรวมนะครับเบาะก็เป็นเบาะ ผู้รังสิตนะครับ เข้ารูปพอดีนะครับ ชุดหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมี เปลี่ยนตัวนี้ไปละ หมกนะครับเป็น จอเดิมแต่หมกก็คือใส่วัดโวลต์นะครับกับ วัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีเสียงปั๊มทำงาน เห็นไหมครับเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับแรงดัน โอเคครับ ก็ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวแบตหมด นะครับ นี่ครับปากคาบูเบลเลอร์เลยครับ นี่หัวใจมิคุนินะครับ จะประมาณนี้นะครับก็ส่วนงานโครงก็เป็นของน้าดำของDKT นะครับดำของเตย ก็จะเป็นงานสร้างนะครับ มิเนียม CNC นะครับ ก็โดยรวม Serpico คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปชมอีกคันหนึ่งเลยนะครับ วันนี้มา2คันเลยคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับก็ มีนี่แหละครับ Monkey ครับ Monkey นะ เป็นมินิไบค์นะครับเป็นมินิไบค์คันเล็กๆแต่ว่าราคาไม่เล็กนะครับ ก็ หลักแสนนะครับ ก็โดยรวมตอนนี้เจ้าของเพิ่งได้มานะครับยังไม่สุด นะครับยังไปได้อีกนะครับเห็นว่า ก็มี ที่แน่เลยนะครับก็เป็น Monkey 125นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง125แต่เป็น ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นะครับเป็น Z 125นะครับ เป็นมินิไบค์ ซึ่งเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง5เกียร์จากโรงงานมาแล้วนะครับ เครื่อง5เกียร์เป็นรถคลัตช์มือนะครับ สำหรับ detail ของ Monkey นะครับก็จะ โช้คหน้านะครับเป็น upside down มาจากโรงงานครับ จากโรงงานเลยไฟหน้าก็เป็น LED นะครับ มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็มี บังไม้นะครับเป็น CNC สแตนเลสนะครับ ชุดหน้าก็จะเป็น แผ่นยึดบังโคลนหน้านะครับ CNC นะครับ แล้วก็มี ปั๊มปักข้างโลโก้แดงนะครับ แล้วก็สายถัก45เลยครับเอิน45ตรงขึ้นมาปั๊มบนนะครับ ตัวนี้ล้อเป็นล้อเดิมทำสีนะครับก็ match กันพอดีนะครับแดงแดงแก้วเข้มๆหน่อยครับ ส่วน ตัวปั๊มบนนะครับเป็นปั๊ม Brembo อิตาลีนะครับ เบอร์15นะครับ โอเคแล้วก็มีหมุดแต่ง นะครับแล้วก็ฝาดีโซน่านะครับ โอเคแล้วก็จุกไล่ลมนะครับ หมุดปลายแฮนด์ด้วยนะครับ โฟกัสแป๊บหนึ่งโอเคครับ ต่อมานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นมือคลัตช์อิตาลีเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็เรือนไม้แบบของเดิมอยู่นะครับ นี่ก็จะมีเก็บน็อตสแตนเลส ทั่วไปนะครับ ให้มันสะอาดนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็มีน็อตนะครับน็อตมีเนียมตัวนี้จะเป็นมีเนียมนะครับหัวดาว อุด ตัว mark จานไฟนะครับ อันนี้นะครับเครื่องก็ยังไม่เคยแกะนะครับนิ่งๆอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับฝั่งนี้ แล้วก็ โช้คหลังนะครับ เป็น Öhlins นะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแท้นะครับแท้หมดเลย Öhlins ปรับได้นะครับแล้วก็มีน็อตยึด ต่างๆนะครับ นี่ บังโซ่ ตัว spool ยึดขาตั้ง stand แล้วก็ โดยรวมนะครับทรง Öhlins ก็จะมานี้นะครับ บางโคนท้ายนะครับบางโคนท้ายแต่ง ตัว ผิดทะเบียนนะครับ ไม่รู้พับได้หรือเปล่าของ จีครับนะครับบางคนเดิมเขาจะไม่เป็นอย่างนี้ครับจะยาวกว่านี้หน่อยนึงนะครับแล้วก็ ปั๊มหลังนะครับก็แบมโบโลโก้แดงเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเป็นระบบเลยคันนี้ โช้คนี้ก็เป็น โฮลินนะครับ แท้แน่นอนมีโค้ดนะครับมีโค้ดปรับ rebound ได้ ฝาปั๊มหลังก็ดีโทน่าเหมือนเดิมครับ ดีโทน่าสายเบรก แล้วก็ มีหู มือคลัตช์หูคลัตช์นะครับ แล้วก็มีอุดน้ำมันเครื่องนะครับ หัวปลั๊ก หัวเทียน โอเคแล้วก็ทีเด็ดเลยครับท่อนะครับท่อโอเวอร์ครับ ตรงประมาณนี้ราคาก็โอเวอร์เหมือนกันครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไทเททั้งดุ้นเลยนะครับก็คือตั้งแต่คอถึงปลายท่อนะครับแต่ว่าไม่ได้ไดนะครับมันไดขึ้นเพราะว่าความร้อนนะครับปล่อยให้มันไดเองมันค่อยไล่ระดับสวยนะครับ โอเคก็จะมีหูยึดมาเนี่ยครับเนี่ย โอเคตัวนี้มาเป็นสีแดงนะครับแดงเทา ตัว limited ด้วยนะครับ ราคาก็จะแพงกว่าชาวบ้านเขาอยู่นะครับ สำหรับ โดยรวมนะครับ Monkey อันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่ สุดมาแพ็คคู่เลยกับ Serpico นะครับของเจ้าของร้าน ML อะไหล่แต่งของเรานะครับ
โอเคเรามาดู
เดี๋ยวขอ
หน้าเรือนไมล์กันนะครับ
ดูเรือนไมล์หน่อยนึงตอนเปิดนี่เป็นไมล์เดิมนะครับก็จะกวาดรอบประมาณนี้นี่ โอเคเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงคันนี้หน่อยแล้วกันนะครับก็ ฟังเสียงท่อโอเวอร์ตัวนี้ก็ มีไส้อยู่นะครับนี่ไส้เขา โอเคก็ไม่ดังมากนะครับ ประมาณนี้เสียงรอบเดินเบานะครับ นุ่มๆ เดินเบานิ่งๆนะครับ โอเคก็สำหรับ เสียงของ Monkey ของเรานะครับก็จะ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับสำหรับอะไหล่ของ Monkey คันนี้นะครับ ดูโดยรวม เราขอดูไฟหน้าหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นไฟ daylight นะครับ ก็เป็น LED นะครับเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่เป็น LED กันหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟท้ายก็น่าจะเป็น LED เหมือนกันนะครับ โอเค โอเคครับเมื่อกี้ก็เป็นเสียงให้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับ เครื่องซิ่งของ Serpico นะครับ โอเคครับ ก็สุดท้ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปการรีวิว จัดเต็มเลยรอบนี้2คันนะครับเต็มระบบ2คันเลยก็คือ Monkey นะครับกับ Serpico แล้วก็มีทีเด็ดหลายคันครับเดี๋ยวมาชมกันในคลิปหน้านะครับก็ขอฝาก ติดตามช่อง KuGameChannel นะครับในการ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวก็ ถามได้นะครับคำถามไหนผมตอบได้ก็ตอบได้ไหนไม่ได้ผมก็ไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่า บางทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ